เอาหมกตัวเงาเขามากินพี่น้อง กบ
อนาคอนดา
กบเข้าไปแล้วบ่
น่ะยังมีกบอยู่ <laughs> พี่น้อง
ครับ กบยังอยู่
นั่นเด้
ฉันกินมาได้พี่น้อง เอา หมานหมกตัวยาว
ได้ทั้งกบได้ทั้งงูพี่น้อง
อะไรตัวกบพี่น้อง นั่นดิดิ
นั่น กบเต้นอยู่นะ
พี่น้องมาใส่ แงบกบครับ
สวัสดีพี่น้องวันนี้สาวแตนจะลอง ใส่แงบเบิ่งพี่น้อง ใส่แงบตามสา
น้ำไหล
สาวแตนกับบ่ฮู้ดอกว่าสิมีกบบ่พี่น้อง
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งซื่อๆ
เพื่อได้กบไปปนเนาะสแตน
จ้ะ
กำลังใส่ครั้งแรกนี่หลับปีนี้
นี่แหละ สาวแตนลองเบิ่งก่อนพี่น้องเหยื่อเฮากับปลาซับคือเก่านี่แหละ ปลาน้อยที่สาวแตนซับไว้นี่
ปลาน้อยถึกเบ็ดเนาะ
จ้ะ
ห้ากับ ที่ตัวที่มันตาย มาไว้ใส่แงบ
จ้ะ
ดีกว่าเอาไปถิ่มเนาะ
จ้ะ
อ่ะ มันที่ใส่สแตนดู
ใส่นี่แหละพี่น้อง ทาลานมันก่อนพี่น้อง เขาแต่งกันใจให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนั้นเนาะ ตั้งแต่
พี่กาย
ปีกาย
พี่ที่แล้ว
จ้ะ วันนี้ก็เริ่ม ทดสอบเบิ่งนะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิมีโตกบบ่ ทดสอบเบิ่งก่อน
เขาคนก็งามขนาดน้ำไหล
พี่น้อง น้ำครับ ให้เหยื่อมันหอม ให้เหยื่อมันเหม็นคาวนะพี่น้อง
น้ำข้าวใส่น้ำบ่สแตน
จ้ะ แต่ก็สิเอาน้ำขาวมาโรยไว้ข้างหน้าเพิ่นนี่แหละ
รอเพิ่นได้กินเนาะ
จ้ะ เอามาหล่อนะพี่น้อง
กินรอก่อน
ทดสอบเบิ่งว่าสิเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ หลังแรกสแตน ใส่ไว้รอสานี่ล่ะ
มันเอามาแปดหลัง
จ้ะสแตนเอามาแปดหลัง
ทดสอบเบิ่ง
เอาเอางาใหม่มาเนี่ยเอาต้น
นี่สแตนก็จะ ปกปิดไว้นะจังหน่อย บางๆนะ ให้เป็นธรรมชาติเนาะ
จ้ะ ตัวกบก่อน
ทางเขากันก็ไม่หมดแต่ เอา ลุ้นกันยามเช้าเนาะพี่น้อง ตอนนี้ขออนุญาตไปใส่กันพี่น้อง
แต่ก็สิลองใส่เบิ่งน้ำสานี่แหละมีหลายสาอยู่พี่น้อง
เรียบร้อยพี่น้อง ครับ
เมื่อสีมีกบบ่พี่น้อง ไป เสร็จแล้วกลับบ้านได้
พอกันมื้อเช้าครับ สวัสดียามเช้าครับ พอกันแล้วครับ
สวัสดียามเช้าค่ะ สแตนมาต้นพาพี่น้องมายามแงบจ้า
ไปพี่น้องใส่ไว้เมื่อวานเนาะ
พาพี่น้องจ้า จ้า
มาลุ้นกันว่าจะได้แต้มบ่
มีกบบ่พี่น้อง ลองใส่เบิ่ง
ยังก็ใส่ไว้หน้าซ่าเนี่ย เบิ่งหลังแรกเขาดูโอ้ย ล่มพี่น้อง แต้มมีตัวบ่ ไปกระโดด
บ่มีพี่น้อง
กี่ดีบ่
เงียว
นิดบ่หลังแรกเฮา
มิดจีรีน้ำแห้งถิ่มเลยพี่น้อง
น้ำแห้งไม่จากเนาะ อ่ะไปรุ่นหลังที่สองพี่น้องอาจิมานบ่ หลังที่สองพี่น้อง
มีห้อยบ่
จะมีตัวบ่
มีขา
มีห้อยอยู่
เห็นบ่พี่น้อง
มีบ่
แมว แมว
เหงื่อเบิด
เหียคือเบิด
คือบ่ถึกพี่น้องเหงื่อเบิด ออกได้บ่ แม่นบ่สแตน
น่าจะได้ เหียเบิดพี่น้อง
เหงื่อเบิดคือบ่มีตัว อ้าว ยังขับไปกินได้ คือออกได้
เอาไก่
อืมหลักสองกับพลาดพี่น้อง งาเบิดอยู่หักบ่ถึก ไปไปรุ่นหลังที่สาม เหลืออีกหลายหลังอยู่ดอกพี่น้อง
อนาคตหน้ามากินค่ะ
มารุ่นหลังที่สามเฮ้ยแงบปิวอยู่เทิงพี่สแตน ลูกน้องเจ้าเห็ดแล้ว
นะ
พี่ขาดเบิดแล้ว นี่ห้อยเพิ่น มีแต่เดียวนี่แหละ ขาดเจ้าวึ
ทิม
ลูกน้อง ลูกน้องเมียนไปแล้ว
ก็สิเมียนดอกตัวอันนี่ล่ะ
ฮะหลังสี่ ยังอยู่เงียบยังอยู่
เนี่ยยังอยู่
จะมีกบบ่
พี่น้องเนี่ยยังอยู่ หนึ่งแต้มพี่น้อง
เอาถึกแล้วพี่น้อง
เอาพี่น้องพี่น้อง
หนึ่งแต้มโอ้แต้มใหญ่อยู่เต็ม
แต้มตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้อง
แต้มงามยกขึ้นมาเบิ่งดูแต้ม
แต่พี่น้องก็แต่ลูกน้องเอาไปแล้วพี่น้อง
โอ้ใหญ่เติบอยู่ เอาได้ปนแล้วพี่น้อง แต้มแรกเขา แต้มสี่หลังสี่
หลังที่สี่
หมานหมาน
หลังที่สาม มูลแอมเฮบ อ่า
เอาสามหลังหนึ่งแต้มแล้ว
มาเต็มแล้วพี่น้อง
นะไปรุ่นอีกไม่ช้าอีกสองหลัง หลังที่ห้าพี่น้อง
หลังที่หลังเนี่ย
หลังที่ห้า มีบ่ตาแตนคือบ่เต้นเอ้า
เอ้ามีอยู่พี่น้อง
ได้เยอะพี่น้องหนึ่งแต้มอีกแล้ว
เอ้ย
อ้าว โอ้โห แต้มที่สองของเราหลังห้า
สองพี่น้อง
สวยๆเลยพี่น้อง
โอ้ว่าแต่สิบ่มีกบพี่น้อง
เอา อยู่ข้างซ้ายนี่พี่น้อง เบิ่งอีกหลังหนึงอยู่ข้างซ้ายฝั่งนั้น
โอ้ยออกได้พ่อนี่ห้อยกบออก
ปีนเอาบ่
โอ้พี่น้องเป็ดเลยกบใหญ่แท้ๆเลยนี่
โอ้ย ไปรุ่นไม่ได้รุ่นแล้วพี่น้อง
โอ้ ยบ่ได้รุ่นซ้ำพี่น้อง
โอ
ฝุ่นห้มุนออก
ย งาปีน เดี๋ยวมาแก้มือใหม่ล่ะหลังนี้
นี่ห้อยตีน โอ้
เดี๋ยวแก้มือใหม่หลังนี้
โอ้ยพี่น้องมึงไหมงาจนเปิดจังซี่เลย
เดี๋ยวไปเฮ็ดงานใหม่เนาะสแตนขาด
จ้ะ
งาขาด
โอ้ยเสียดายพี่น้อง
หลังที่หกพลาดพี่น้อง ไปอีกสองหลังไปไปรุ่นได้
นี่แหละ
เพื่อได้อีก
ตัวใหญ่เติบเด้ โอ้ยหมุน เงาเงาไปนะ
หลังที่เจ็ด
เงาเงาเข้าไปกิน
หลังที่เจ็ดเป็นอะไร
กินเงาเงา
ถึกเงาเงา จะบอกตัวยาวบอกใช่เบิ้ง
นี่เดี๋ยวกินใส่ปลาคุณ มันคือบอกออก คาโตมันไปกินหยัง
นั่นบอกหัวเพิ่นเอ้าบอกตัวยาวเขามากินพี่น้อง กบ
อนาคอนดา
กบเข้าไปแล้วบ่
เนี่ยยังมีกบอยู่ <laughs> พี่น้อง
ครับ กบยังอยู่
นั่นเด้
ฉันกินมาได้พี่น้อง เอ้า หมานบอกตัวยาว
ได้ทั้งกบได้ทั้งงูพี่น้อง
อะไรตัวกบพี่น้อง นั่นดิดิ
นั่น กบเต้นอยู่นะ
เอาเอาเอา
กบก็ได้งูก็ได้พี่น้อง
ฮะขออนุญาตเอาออกกันพี่น้องรุ่นหลังสุดท้ายพี่น้อง หลังที่แปด ทางปลานี่ใช่มีบ่
เอ้าน่ะ
เอา
หนึ่งแต้มสองแต้มพี่น้อง
ได้สองแต้ม สองแต้มหลังนี่พี่น้องหลังสุดท้าย โอ้ ยังยังบ่เบิด
นี่พี่น้อง
สองแต้มงามๆ
เป็นบ่ได้
นี่ แต่ปนอยู่พี่น้อง
ได้ปนได้ออมอยู่พี่น้อง
แต่ออมอยู่
ถ้าเนาะถ้าตัวนั้นบัวหลุดเนาะ
แต่ตัวใหญ่บรุษให้สิคักพี่น้องอยากจะมาแก้มืออยู่พี่น้อง
จ้ะ
สี่แต้ม
สี่แต้มพี่น้อง
นะ
กะถือว่าเสือแตนเอามาลองเอาแง่มาลองใส่กบเบิงกะหมานอยู่เนาะว่าต้นเนาะ
ครับหมานอยู่ครับ
ค่ะ ได้แต้มให้พี่น้องเบิงอยู่จ้ะเสือแตนกะขอบคุณ เอฟ ซี สาวแตนนะจ้าทั้งไทยทั้งต่างประเทศประเทศที่ติดตามสาวแตนกับบ่าวต้นจ้า
ครับ
คลิปนี้สาวแตนกะเอาไว้สำนี้จ้าคลิปหน้าพอกันใหม่นะจ้า สาวแตนกะกล่าวเข้ามาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับรุ่นคลิปหน้าครับมาหาที่หายังหาพี่น้องเบิ่งอีก สำหรับเช้านี้ก็ สวัสดีครับ
ออมหนึ่ง
หมานหมานครับ